สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JJ Art Club นะคะ เจอกับพี่จุ๊บอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เรามี การฝึกค่ะ เป็นการบ้านนะคะสำหรับใครที่เข้ามาช่องนี้แล้วนะคะ พี่จุ๊บมีการบ้านนะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเริ่มกันแบบเบสิกเลยนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มวาดรูปนะคะ หรือต้องการอยากจะวาดลายเส้นให้น่ารักนะคะ แล้วก็สวยนะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ มาดูก่อนนะคะ ต้องฝึกมือให้นิ่งนะคะ ในเรื่องของการลงเส้นนะคะ แล้วก็ต้องรู้จักด้วยนะคะว่ามีอะไรบ้างนะ เส้นเริ่มมาจากอะไรคะ เส้นนั่นก็คือ เกิดจากค่ะ อะไรเอ่ยคะ เกิดจากจุดค่ะ เกิดจากจุด เมื่อจุดต่อกันยาวๆ สายตาของเราจะมองเป็นเส้นนะคะ ถ้าจุดมันยาวๆ เห็นไหมคะ จุดเราจุดมายาวเป็น เราจะมองเป็นเส้นตรงเลยค่ะ ถ้าเราทำจุดแบบนี้ เราจะมองเป็นรูปทรงแล้วค่ะ เราจะลากเส้นเอาเองเลยค่ะ สายตาของเรานะคะ สมองของเราจะจินตนาการเลยค่ะว่านี่คือวงกลมค่ะ ฟันไปเลยค่ะว่าเป็นวงกลม เอาละค่ะ ให้ทุกคนนะคะกลับไปฝึกจุดค่ะ จุดตามจุดต่างๆ จุดเป็นวงกลม จุดเป็นสี่เหลี่ยม จุดเป็นเส้นตรงนะคะ ให้คล่อง แล้วเดี๋ยวเรามาดูต่อค่ะ ถ้าคล่องแล้วเราจะมาดูนะคะ หลังจากที่มันเป็นจุดแล้ว ถ้าสายตาของคนเรานะคะ มันก็ยังคงมองเป็นเส้น แม้ว่าเราจะทำเส้นที่สั้นๆก็ตามนะคะ นี่ก็คือเป็นเหมือนกับเรียกว่าเขาเรียกว่าเส้นตะเข็บนะคะ เหมือนเส้นที่เราเย็บผ้านะคะ เราก็ยังจะมองว่ามันเป็นเส้นยาวอยู่ดี ถ้าเกิดเรามองแบบอย่างนี้ และเราเพิ่มดีไซน์ต่างๆนานานะคะ ไปในนี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นจุดลงไปตรงกลางนะคะ เนี่ยมันก็จะเริ่มเป็นเส้นอีกแบบหนึ่งก็ได้นะคะ สามารถที่จะดีไซน์จากเส้นพวกนี้นะคะ เพราะว่าสายตาของคนเรานะคะ สายตาของคนเรานั้นมองเป็นเส้นอยู่แล้ว มันจะมองเป็นรูปทรง ไม่ว่าเราจะทำนะคะ เราจะทำแบบนี้นะคะ แบบนี้เป็นจุด ขั้นกลางนะคะ เราก็ยังมองเป็น วงกลมเห็นไหมคะสายตาของมนุษย์นี่ สมองของเราเนี่ยแหละค่ะเป็นเขาเรียกว่า เติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไปได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราจะมีลายเส้นแบบอื่นซึ่งเราควรที่จะนำมา ประยุกต์ใช้คือการฝึกม้วนนะคะ เราจะต้องฝึกม้วนเส้นค่ะ ม้วนค่ะม้วนเลยค่ะกลับไปม้วนค่ะ น้องๆกลับไปม้วนเลยนะคะ เส้นใหญ่ ม้วนกว้าง หรือจะม้วนแคบ นะคะม้วนแคบค่ะ ม้วนแคบนะ ไปหัดกันนะคะม้วนแคบม้วนยาวๆนอนๆสั้นๆนะคะ ม้วนสั้นค่ะ ม้วนสั้นเนาะ ประยุกต์ใช้อะไรบ้างนะคะอย่างเช่นการม้วนการลายเส้นสมมุติว่าเราจะวาดเฮอริเคน พายุ เราก็ม้วนค่ะ มันก็จะกลายเป็นพายุแล้ว หรือเรามีสายไหม เราก็ม้วนสิคะ ม้วนเลยค่ะ นี่ก็เรียกว่าม้วนนะคะแล้วขีดลงมาค่ะก็เป็น สายไหมม้วนๆแล้วนะ ยังมีแบบ นี้ค่ะ เป็นไรคะ ก้อนเมฆค่ะมันแตกต่างนะคะกับก้อนเมฆแบบ นี้ ก้อนเมฆแบบนี้ มันจะให้อารมณ์คนละอย่างกันแบบนี้มันจะดูนุ่มนวลกว่า แบบนี้มันจะดูแบบ เป็นรูปทรงมากมากกว่านะคะ เอาผ่านกันไปไวๆเลยนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูนะคะในเรื่องของ รูปทรงที่เป็น ฟันเขาเรียกว่าอะไร คล้ายๆสามเหลี่ยมเนาะ ฟันเลื่อย ถ้าเป็นฟันเลื่อยแบบนี้นะคะ ฟันเลื่อยแบบนี้ให้ไปฝึกเลยค่ะเพราะว่ามีมากมายนะคะหลายแบบที่ต้องใช้ฟันเลื่อยนะคะ ฟันเลื่อยก็ มีเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็เป็นแบบ หยักอีกอย่างหนึ่งนะคะเป็นแบบโค้งแบบนี้ เป็นโค้งแบบนี้ เป็นโค้งแบบนี้นะคะแล้วก็ โค้งแบบนี้ก็เอาไปประยุกต์ใช้อย่างอื่นได้อีกนะคะ อย่างอันนี้นะคะมันก็จะทำเป็น แบบนี้ก็ได้ เห็นไหมคะ เป็นอะไรเอ่ย เป็นมงกุฎนะคะ เป็นมงกุฎก็ได้ อย่างนี้ อย่างนี้ทำเป็นอะไรคะ ภูเขาค่ะ ภูเขา ก็ได้นะ อันนี้เหรอคะ ทำเป็น น้ำค่ะ เห็นไหม มันสามารถที่จะเอาเส้นต่างๆนะคะ ไปผสมผสานกับอย่างอื่นได้ ให้ฝึกทำค่ะ การบ้านนะคะ ใครที่ทำแล้วนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะ สำหรับวันนี้นะคะ พี่จุ๊บต้องขอลาไปก่อน เดี๋ยววันอื่นจะมาสอนวาดเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะคะ อันนี้เป็นพื้นฐานเอาไว้ในช่องของพี่จุ๊บนะคะ ใครที่อยากทำการบ้านก็ทำเลยค่ะ แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าฝีมือการวาดลายเส้นของทุกคนน่ะดีขึ้นยังไงค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า มีอะไรก็คอมเมนต์บอกพี่จุ๊บเอาไว้ได้ค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ